ตอนนี้เราอยู่หอชมนกนะทุกคน มาอีกรอบนึงพาเกตมา เพราะว่าเกตบอกว่าอยากมาก็เลยจัดให้สักหน่อย เกตจะทำไม ตรงนี้บรรยากาศดีเด้อ เป็นภูเขาเลยอะเหมือนเราอยู่บนภูเขาอะ
เฮ้ย นี่
ไม่ต้องลมๆ ไปถึงก่อน ตอนนี้เราอยู่หอชมนกนะทุกคน มาอีกรอบนึงพาเกตมา เพราะว่าเกตบอกว่าอยากมาก็เลยจัดให้สักหน่อย เกตจะทำไม กลับบ้านไปล่ะ พามาแล้วไง ก็อยากมาไม่ใช่ไง จัดให้แล้ว อะเกตเป็นอะไรเนี่ย ไม่น่าพามาเลยเปลืองน้ำมัน
What the เกตแพ้เลย มาอยู่ที่ร่ม
ตรงนี้สไลเดอร์ได้เว้ย เออ
เป็นเกตจูงมา
เฮ้ยมดกัด
มดกัดเหรอโดนมดกัดเหรอ ใช่ เกตดูช้า
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยสไลเดอร์ เฮ้ยลื่นจริงๆด้วย ร้อนเลย ไม่ต้องลมๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามหญ้า แล้วก็อยู่ตรงภูเขานี่
เก๊ปิดเข่าเลย เก๊ปิดเข่า
เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันได้แล้วเกต
มันหายใจออก
เพราะว่ามันร้อนไง แล้วเกตก็บอกว่า ต้องกินไอติม กินไอติมไม่ได้ เพราะเกตไม่สบาย
มันหายใจออก
เออ หายใจออกก็กินไม่ได้ ตรงนี้บรรยากาศดีเด้อ เป็นภูเขาเลยอะเหมือนเราอยู่บนภูเขาอะ ลมพัดเย็นเลยตอนเนี้ย
จะกินแล้วให้ ให้กินแล้วให้กิน หายใจออกได้แล้ว
หายใจออกได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมึงก็ร้องไม่ไปโรงเรียนอีก
หายใจออกได้
ไม่ต้องเลยห้ามกินไอติม
หายใจออกได้มันหาย มันหายแล้วเหรอ
ยังไม่หายไม่ใช่หรอ
มัน มันหาย มันจะ หายแล้ว หายแล้ว
หายแล้วอะไรวะ บรรยากาศดีมากตรงเนี้ย
เฮ้ย มดมดมด